บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณได หรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับ เอฟ ซี นะ อ่ะนะครับผมว่าแมนออกอยู่ไกลๆนะครับผมเห็ดเผาะนะครับ ออกอยู่ข้างเฮือนพี่บ่าวนะ เอฟ ซี นะบนนะครับผม นี่นะโอ้ว่าแมนอยู่ไกล ว่าไปหาไกลนะครับผมอยู่ข้างเฮือนนี่ เข้าป่าไปอยู่กับฮอดแล้วครับผมเห็นแล้วนี่ นี่ตัวนี้เจ้าที่รักนี่เจ้า เนียนสันเนี่ยเข้าไป นี่นะครับผม โอ้มันอยู่ไกลครับผมพี่น้อง อยู่เอ็มเพื่อนตัวนี้ไหม อ๋อนี่มาเห็นแล้วนี่เห็นแล้วครับผม นี่ จ้าจ้าจ้า จับไป เอา มันอยู่ไกลเด้อ เนี่ยได้แล้วนี่ นะผม เอฟ ซี นะ เขี่ยวไป นี่นะเอ้าโอ้ย ปล่อยแม่เอ้ย มามันอยู่ไกลบ้านข่อย อยู่ข้างเฮือนตัวนี้แม่เนี่ยกินนี่แม่ เพิ่นพากันไปไกลๆนะครับเพิ่นพาไป โอ้ยพออยู่ไกลๆเฮือนก็พากันหาเนาะสูเนาะ เอ้ย ว่าหายเบิ่งนี่ เกี่ยวไป เฮ้ย มีบ่นี่ นี่จ้ะ มีบ่จ้ะที่รัก จะมีบ่จ้ะ ไหนจ้ะ อุ้ยนี่สุดจุโก้ตัวนี้ เฮ้ยจ้ะ โอ้ย มันอยู่ไกลบ้านไกลซองหรอกอยู่ข้างเวียมเฮือนตัวนี้แหม่กินนี่แหม่ เห็ดฟอนโลห้าหกร้อยเขาอยู่ไกลเฮือนข่อยแต่ว่า นี่พอเลยนี่ นี่หนึ่งตัวนี่เฮ้ย นี่ หนึ่ง ครับไอ้ทีนะอ่ะ มาเมื่อกี้นี่ได้แล้วหลายแล้วพอพอเก่งแล้ว ใส่ใส่ใส่น้ำไปหลาย เอาเอฟซี เออ มันนี่ปลาทุนใหญ่ตัวนี้ ตัวมันนี่เออ พูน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 เลาะลงไป ได้หลายโลแล้วขยันหานะครับผมเอฟซีเนาะ เอาหาไปเลย เคลียร์ไป เคลียร์ไป พอหนังพอพอเท่ อืม มาดูบ่มองนี่ ฝนตกมันขึ้นเนี่ยมันก็สิชาล่างเห็น โผล่จุงโงจุงโงเลยเห็ดเผาะ อืม มันลาหน้าดินมันก็สิเห็น เห็ดเผาะโผล่นี่เฮ้ยนี่โอ้ยโอ้ โอ้ตานี่ไหม แม่นโบย ฮะเอฟซี มันเป็นไอ้ตานี่ นี่โอ้ล่ะ โอ้ เหยียบเห็ดเผาะมันนี่เผาะไอ้แม่เอ้ย เสร็จละ โอ้ยสายตากูโทษทีใช้คำโบสุภาพ สายตาฉัน โอ้ เนาะ เด็ก หาไก่บางหาไก่ เนี่ย อ่าย่างเลาะแล้วต้องเคลียร์ เลาะมัน จะโผล่เอาจะโผล่คือ บ่เอานี่แม่มันนี่ โอ้ต่อไม่ <laughs> ไม่ได้เพาะไอ้หอย เฮ้ย อ่ะเอาหาไปเลยนะ ป่ายังกว้างกว้างใหญ่ไพศาลอยู่ นี่เฮือนที่วาวอยู่เก๋เฮือนที่วาวย่างเข้าไปข้างเฮือนเลยครับนี่ย่างไปนี่ บ่ฮอด ห้าสิบเมตร อืม เดี๋ยวหาไปด้วยกัน เดี๋ยวหูเลยว่าป่านี่มีเห็ดเผาะ ป่าข้างบ้าน ผมเคยเอาพูดเคยเอามุม ถ้าพูดปีก่อนผมเคยเอาหลายอยู่ ยังไม่ทันไปนะครับผมเดี๋ยวเลาะเทนี้ก่อน พออีกดอกนึง สองดอก สองดอกเจีย แล้วน้ำดอกเจีย นี่เจียเห็ดเผาะเจีย หมดนี่เจีย ไหนเจีย ออกหน่อยยังเจีย ไหน เออเออ ไม่ใช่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  ไหน นั่น หมดแล้วสิท่า อืม รอดได้ยังไงจ๊ะรอดสายตามได้ยังไงจ๊ะที่รัก นี่จ๊ะอุ้ยเน่าแล้ว บอกแล้วว่าไม่รอดพี่นะจ๊ะ พี่เห็นนะจ๊ะอย่าหลบพี่นะจ๊ะ นี่เดี๋ยวไอ้พี่นะ นิ้วสั่นเนี่ยเข้าไป ใส่จ้ะโอ้ยจูโก้นะจ๊ะ นี่จะที่รักจูโก้นะจ๊ะที่รักจ๊ะ อืมพี่บ่าวมาจริงๆเลยพี่บ่าวนี่ โอ้ยลูกนี่ไหนวะ มันแค่เริ่มต้นมันแค่เริ่มต้น มียาวมียาวนี่เพิ่งออกเล็กนี่ ก็จอก็จอเล็ก นี่จะที่รัก นี่บอกมีเท่านี้นะจ๊ะโอ้ยมีเลยจ้ะโอ้โห นิ้วสั่นเนี่ยเข้าไป ไหนจ๊ะ หมดเลยจ๊ะ เคลียร์ก่อน เสียงอะไรวะ เสียงใคร เก็บไปเพาะวะ ไหน ไหนจ๊ะ โอ้ย นี่ตัวเล็กเพิ่งออกนะ โอ้ย เป็นไง แสดงว่าออกทั่วป่าเลยนะแต่ว่ามันยัง ยังไงอะมัน ต้องหาดีนะครับถ้าขยันเคลียร์ได้อยู่นี่ ว่าผมผมไม่ชอบเคลียร์ ชอบตัวที่โผล่ ตอนนี้หลบก็ให้มันหลบไป นะครับผม ป่าใหญ่นี่ก็โดนเยอะเหมือนกันนะ มองโตสองโตนะครับพี่น้องเนาะ เป็นแต่เมื่อยที่เนาะไปเนาะ ตีขันหาที่เนาะ อดทน อดทนนี่ตัวน้อยก็มีนี่ เฮ้ยเฮ้ย ตัวน้อยตัวไหนก็มี นอนบนโชว์กัน นี่น้อยก็มี ยำกินตักทีละสองทีละสามยำหายโอ้ย โดนตัวหนึ่ง ตีสอยน้ำ เนี่ยเอาซ้อนตักตักทีละสามทีละสี่หน่วย โอ้ยโอ้ยมีหลายตัวมีพอไอ้แม่เอ้ย จะหาได้หลายโลอยู่ป่านี่ครับ ปลาเยอะ ปลาเยอะ โผล่เอาไม่โผล่ไม่เอาเรา เขี่ยบ้างเป็นบางโอกาส นี่ตัวที่โดนฝน ที่โดนฝนจะล้างเมื่อคืน โผล่โผล่นี่ โผล่โผล่พี่น้อง หมดหน่วยสองหน่วยพี่น้องเอ้ย เอา ตัวมันรวมไป เสียหลายเองดอก อ่ะทีนี้รู้เขาให้เพาะอยู่ใกล้นะครับผมเนี่ย อ่า นี่บ่าวสิหาตอนครับผมขอบคุณการรับชมนะครับผมเดี๋ยวผม ลุยต่อลุยต่อนะครับไอ้ที่นะ ต้องไปไกลเพาะนะอยู่ข้างเฮือนนี่ รอครับรอสวัสดีครับ